เราเคยเสนอให้หน่วยงานแต่ละที่เข้ามาช่วยเหลือเราแต่ก็ ไม่เป็นผล
มันเป็นมรดกสุดท้ายแล้วถ้าหากมันถูกทำลายถูกเอาออกไปจากตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เหลือเลย อยากให้ศาลเจ้าที่นี่อยู่ผมก็บอกเจ้าแม่นะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเจ้าแม่คนเดียวมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมผมบอกมันมากกว่าเรื่องของเจ้าแม่ การตัดสินใจของทรัพย์สินจุฬาทำโดยไม่มีเหตุมีผลเขากำลังทำลายวัฒนธรรม
หากพูดถึงสามย่าน เชื่อว่าหลายๆคนคงนึกถึงมหาวิทยาลัยชื่อดัง หรือห้างสรรพสินค้าที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่ปีในบริเวณนั้น แต่หากเราลองเดินเข้าไปในบริเวณซอยจุฬา ก็จะพบกับแผ่นป้ายเล็กๆ ที่ติดไว้ที่บริเวณแผ่นเหล็กที่กั้นล้อมรอบบริเวณนั้นว่า ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลือง ศาลเจ้าที่เป็นมรดกและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านชุมชนสามย่านมายาวนานมากกว่า100 ปี ในวันนี้ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองกำลังดิ้นรน ต่อสู้ และกำลังถูกฟ้องร้องจากกลุ่มนายทุนที่อ้างว่าต้องการพัฒนาเมือง
ส่วนใหญ่หลักๆเลยที่ชาวบ้านละแวกนี้ขอก็จะมีเรื่องสุขภาพขอลูกส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยขอบางคนเขาก็ได้เลยเขาก็เลยแบบว่าเชื่อในศรัทธาเจ้าแม่มาโดยตลอดเขาให้ผลคำเดียวว่าเขาต้องการพัฒนาพื้นที่ใช้วิธีโดยการที่ว่าไม่ให้ต่อสัญญาเช่า
ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาคุยกับผมเขาบอกว่ากำลังมีศาลเจ้าแห่งหนึ่งถูกไล่ที่ ผมเองก็งงว่ามีศาลเจ้ารอบๆจุฬาด้วยเหรอเพราะว่าตั้งแต่ผมเรียนมา4 ปีผมไม่เคยที่จะรู้จักศาลเจ้ารู้จักวัฒนธรรมอะไรในที่นี่เลยเพราะว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าใครก็ไม่ได้พูดถึงชุมชนสามย่านตอนนั้นเราก็คิดว่าแทบจะไม่เหลือแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อนี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานศาลเจ้าเนี่ยถ้าเรามองเผินๆเราก็คิดว่ามีแต่คน รุ่นเก่าเท่านั้นแหละที่ไหว้ที่สักการะแต่จริงๆเนี่ยยังมีคนรุ่นใหม่ที่บังเอิญเนี่ยผมไม่เคยรู้จักมาก่อนและผมก็เพิ่งไปรู้จักหลังจากที่ไปศาลเจ้าแม่ทับทิมก็เห็นว่าคนรุ่นใหม่เขาก็ appreciate คุณค่าทางวัฒนธรรมแบบนี้อยู่แล้วแต่มหาลัยก็เอาต้นไม้นะครับมาลงรอบๆเพื่อให้คนไม่เห็นมันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการไล่ที่ ตั้งแต่ผมเข้าไปร่วมต่อสู้กับศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยผมเห็นความกักขระความเลวร้ายของสำนักงานทรัพย์สินจุฬาเยอะมากคือมันเยอะกว่าที่เราเคยคิดว่าจะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองเราไม่ยอมย้ายใช่ไหมครับเราจะอยู่ที่เดิม เขาก็ ดันด้นไปสร้างศาลเจ้าใหม่แล้วก็เป่าประกาศทั่วเลยว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองไม่อยู่แล้วให้มาสักการะที่ศาลใหม่ของเขาอย่างเงี้ยมีการพยายามหลอกลวงพยายามทำให้คนแถวนั้นไขว้เขวเยอะมาก เรื่องศาลเจ้าแม่ทับทิมจะเป็นเรื่องหนึ่งที่คนสามย่านหรือเด็กๆเนี่ยสนใจ เพราะว่าเหมือนเรื่องราวในอดีตของสามย่านเราเคยได้ยินใช่ไหมครับแต่เราไม่มีรูปภาพเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ทุกคนก็ได้แต่คาดเดาตามจินตนาการ ผมเลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสเราก็น่าจะบันทึกให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้คนในอนาคตได้เห็นเป็นบทเรียนนะถึงการพัฒนาเมืองที่ทำลายผู้คนทั้งที่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นที่มาหนึ่งทำให้ผมเนี่ยลองติดต่อไปหาเพื่อนที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬานะในช่วงแรกเพื่อให้เขาช่วยไปบันทึกต่างๆนานาแต่ว่าใช้เวลานานนะสารคดีเรื่องนี้ก็ใช้เวลาเกือบ2 ปีนะครับในการเก็บข้อมูลต่างๆ
ผมปันนะครับก็คือเป็น curator ของงาน Exhibition ครับศรัทธาและการต่อต้านครับก็เป็นงานที่รวบรวมศิลปินนะครับที่อยากออกมาแสดงออกถึงการ ที่จะปกป้องศาลเจ้าแม่ทับทิมนี้เอาไว้ครับ ไม่อยากให้มันถูกทุบเพราะว่ามันมีความเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นชุมชนมาอย่างช้านานเนาะทีนี้เราก็เลยต้องการที่จะรวบรวมครับศิลปินคนอื่นๆที่เขามีใจที่อยากจะปกป้องศาลนี้เอาไว้ด้วยครับให้เขาได้เอานำงานได้เขาได้สร้างงานออกมาเพื่อโชว์ในที่นี้ครับในที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้เพื่อแสดงจุดยืนผมรู้สึกว่าถ้ามันหายไปแล้วทุกอย่างมันเหลือแต่ห้างอะครับรุ่นลูกเราจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสอะไรแบบนี้อีกอะครับผมก็เลยอยากจะอนุรักษ์ตรงนี้ไว้เพื่อให้รุ่นลูกได้มาสัมผัสถึงความเป็นชุมชนความผูกพันสายสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ครับ
อยากให้ศาลเจ้าที่นี่อยู่ ผมก็บอกเจ้าแม่นะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเจ้าแม่คนเดียว มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ผมบอกมันมากกว่าเรื่องของเจ้าแม่
โอ้ยขอบคุณมากเลยที่ทำให้ศาลเจ้าแม่ทับทิม ได้กลับมีชื่อเสียงอีกครั้งให้คนรู้จักได้เยอะมากขึ้นขอบคุณมากเลยจริงๆถ้าเราไม่ได้น้องๆพวกนี้ก็ เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้จักเลยว่าตรงนี้ยังมีศาลเจ้าอยู่อีกที่หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนี้ เราเชื่อว่าการพัฒนาเมืองให้เจริญขึ้นกับการรักษาวัฒนธรรมจะเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจและใส่ใจมากขึ้น ก่อนที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองแห่งนี้จะกลายเป็นเพียงความทรงจำสุดท้ายของชุมชนสามย่าน